มาครับมากินข้าวน้ำกัน
นี่เด้ออันนี้
กินข้าว
เอาตำบักหุ่งกับหยังแหน่บุ
ง่ายๆครับ มีตำบักหุ่งมี
แจ่ว
แจ่วแจ่วบองปิ้งหมู
หมูย่าง
ส้มนะครับ
อืม เขาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เสียงอาจจะ ดังเบาแน่นะครับไม่ตายแล้วนะครับ ไม่ตายแล้วตายสนิทแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสมจิตร บ่อทองนะครับเมื่อนี้มา มาใส่เสียงงานเพลงใหม่นะครับ กุหลาบแดงยังกุหลาบแดงอินดี้
เอ๊ะ
อินดี้
กุหลาบแดงอินดี้
กุหลาบแดงอินดี้นะครับผม
แปลกๆเฮ็ดหาไปซั่นล่ะซอกหาแนว พี่น้อง หาถูก
ใส่ดนตรีแน่นๆ
อือจะหาดลใจวัยรุ่นแหน่
ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ สไตล์วัยรุ่นเรารู้จัก
ผู้มักโจ๊ะๆแหน่ในผับในบาร์แหน่ เฮ็ดหาไปบ่ได้ลืมกลิ่นไอของหมอลำดอกหว่าเฮ็ดหาซื่อๆ
อยู่ตรงที่แล้วครับแบบบ้านๆบ้านๆนะครับ
ก็ว่าอยู่ในบ้านมาเจอ
ศิลปิน <laughs> ศิลปินนะครับ มีเพลงอมตะอมตะกับกุหลาบแดงที่ว่าอมตะเลยเนาะ
มีเพลง แม่นครับมันมันหลายปีเดะก็สิ
เป็นเป็น อมตะ
คนเอิ้นว่าจั่งซั้นเลยล่ะ
ตั้งแต่เราเป็นบ่าวหน่อยวันนะครับ
เดี๋ยวนี้ยังเป็นบ่าวคือเก่า
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นบ่าวคือเก่า <laughs> ตอนนี้เป็นบ่าว
เป็นบ้านหน่อย
บ่าวใหญ่
แต่ว่าเฒ่า
บ่าวใหญ่เขาเอิ้นบ่เอิ้นบ่เอิ้นบ่าวเฒ่าเขาเอิ้นบ่าวใหญ่
แต่ง่ายๆนะครับอยู่ง่ายกินง่ายๆมาเที่ยวใดก็แบบนี้ล่ะกินข้าวซุ่มกันเว้ากัน มีป่นมีแจ่วมีปิ้งนั่นปิ้งนี่ก็ ทั้งที่ล่ะนะครับ
อัดลงคลิปไปให้พี่น้องรู้ความเคลื่อนไหว
ก็ว่าเออยังอยู่คือเก่านะครับยัง ลุยงานเหมือนเดิมนะครับ งานก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิมรับงานเหมือนเดิมเนาะ
แม่นแม่นรับงานโชว์คือเก่า
ทีนี้ว่านา
มีเพลงมีเพลงก็มาอัดห้องอัดคือเก่า
ศิลปินนะครับผมแม่ครูหอมหวน
อืม
เมื่อนี้จะอัดเพลง เพลงของแม่ครูหอมหวนนำอีกเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ป้อม น่าจะเป็นใกล้เพลงใหม่อีกเพลงหนึ่ง
อืม แม่น มีก็ทยอยอัดบ่ทันได้อัดช่วงนี้ให้พี่น้องได้รู้ความเคลื่อนไหว อยู่ในวงการเพลงไปเรื่อยๆครับห้องนี้เป็นคู่บุญคู่บารมีกันเด้ เอช ดี
เอส ดี สตูดิโอ
เออแม่นอัดตอนใดมักสิเกิดนะ ไปอัดห้องอัดหม้องอื่นก็บ่ค่อยประสบความสำเร็จลางเทื่อบุญบารมีมัน เราต้องเชื่อเดะบุญบารมีใส่กันเด้อคือกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามาปั้นกินผัก
มามา โอ้ยเดี๋ยวยังมาตอนอีกเนอกวันนี้
กล้วยทอดปากซอยคือเก่า
เอ้ยกล้วยทอดนะครับเหมือนเดิมนะครับผม
ห้องท้องห้องท้อง
อ๋อแม่ครู่ลุยเองเลยมือเนี่ย มาเองเลย
อ่าทำเองมา พอดีมาแต่วัดน้ำพ่อสวัสดีค่ะ
มายายมา
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ อันไปแวะซื้อยา
เดี๋ยวให้เขาปั่นจักหน่อย
เออมามาตั้งกินเขา
อ่ะพี่บินค่ะ
พอดีได้กินยา
ลงคลิปน้ำพี่พี่มานั่งนั่งพี่
เจ็บคอ เจ็บคอเลย
เออ
ตำบักหุ่ง
เอานั่งนั่งนั่งเอาขวดน้ำมาปั้นปั้น
ปั่นปั่นท้องท้องปั่น
อันนี้ยาปวดขาเข่าก็ได้ไป
อันเองปั้นเอง
อ๋อรับอันรับน้ำหนักกันบ่ไหว
มันรับน้ำหนักบ่ไหวพอ อันนี้เขาว่าเทิงแก้ไขเทิงแก้อักเสบนำมาเจ้า เอ้าสองคนคือบ่มากินข้าวบัดนี้
เพิ่น
กินแล้วเขาแล้ว
เพิ่นออกแล้ว
อืม
แล้วแล้วเข้าไป
เอ้าบ่ทันเห็นจอพอ <laughs> คือเต็มจอที่เหลือ
อันนี้แม่ครู่หอมหวนนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
กะ อันนี้ก็สิบกว่าเพลงแล้วเนาะแม่ครู่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
สิบกว่าเพลง
ไอ้ว่ามาแต่ห้องอัดของอาจารย์สัมฤทธิ์นั่นล่ะค่ะ ค่ะหลายผลงานเพลง
ก่อนก่อนอื่นเพิ่นก็ไปไปห้องอื่นก่อนเนาะไปห้องอื่นแล้วบ้านนี้
ร้อง
บ่รู้จักห้องใกล้บ้านนี้มาเห็นห้องใกล้บ้านแล้วบ่บ่ไปทางใดเลย
<laughs> แม่นไป บ่ไปทางใดแล้วเลยเลยสิงสถิตอยู่หม้องนี้ล่ะ
บ่แม่นตั้งแต่เป็นนักร้องเป็นลูกค้านะครับพี่น้องเฮาเป็นพี่น้องกันถือว่าเป็นญาติพี่น้องกันบ่ได้บ่แม่นธรรมดาเด้แต่นักร้องแต่ละคนนะครับ
แม่น ถ้าไป
แต่อย่างคุณสมจิตเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีสี่สิบ ประมาณปีสี่สี่สี่ห้าบ่ฮะ
ปาบ่คือเฒ่า
<laughs> บอกคือเฒ่าแท้เตี้ย
อ่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบปีขึ้นหลังได้เนาะครับ ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบกว่าปีขึ้นหลัง
พระเวสสันดรเจ้าได้ทายบ่
พระเวสสันดรผมเนี่ย
เด้
นี่เราพูดไทยให้แม่นบ่
ตั้งแต่พระเวสสันดร อ่าแต่ชุดบักที่ไทยทำ เอ็ม วี เลยก็ชุดบักอ่า อ่าตั้งแต่ชุด นั่งเมาเอื้อนขวัญนะครับล่องล่องพิมพ์ขอยเบิ่งนะครับของค่าย เอ็ม ดี Tape ตั้งแต่เพิ่นอยู่ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ต่อต่อมาถึงไทยสดนะครับตั้งแต่ก่อนนี่ผมไปอยู่ห้องบันทึกเสียงอันสยามธุรกิจบันเทิงขอนแก่นนะครับ
นั่งเมาบนขนบนทายอยู่ป่าม่วงบ่
แม่น
ลำพองเลยเนาะ
อยู่อยู่ป่าม่วงไปนั่ง
บ้านหยังบ้าน
ไปปั้นปั่นน้ำใจ
ปั้นน้ำใจ
ไปท่ายุอำเภอน้ำพอง พากันไปลุยเอ็มบวกเอ็มวีตัดต่อหยังโอ้
ฟังมื้อเช้ามาก่อนนั่น แม่ครูเลาร้องเพลงสารพันนี่ก็
อ่าอันองค์เจ้าย่าบ่
องค์โอ้เจ้าย่าโอ้สารพัน
ค่ะ
แต่อยู่ที่แรกร้องเว้าร้องช้าๆมาแล้วก็เอาดนตรี
อ่า <laughs> อาจารย์แล้วผู้เฮ็ดให้ก็ได้อันอิหยังก็ รำบวงสรวงขอพรเนาะพ่อขอขอพรองค์เจ้าย่าค่ะมีสองเวอร์ชัน
ลำบวงสรวงขอพร
ค่ะมีช้ามีเร็ว มื้ออื่นนั่นล่ะสิไปบวงสรวง
อืม มื้ออื่นผมก็คงจะได้ไป
ไปกันเลย ให้ไป
พามินตาไป นะครับ <laughs> อ่า ได้โชคเปิดโชคเปิดลาภน้ำเพิ่น
แม่นพอดีเปิดโชคเปิดลาภได้อาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อม ไปมื้ออื่นรำบวงสรวงนะคะ
แม่น เออมื้ออื่นไปแม่นบ่
รำบวงสรวงปู่ย่า
คิดไปอยู่ครับ
ไปตั่ว
ไปนำกันล่ะ
ไปไปอยู่
เป็นพอดีล่ะดาว ดาวไปนำเลย
อืม
เอ่อขอคุณปู่สุโธแล้วก็รอนักที่วางบาดาล
เออรอนางที่วังบาดาลม่วนม่วน
เออ
ว่า
ใส่ใส่แฟลชไดรฟ์ไปนำแหน่
เพลงเปิดมาคือม่วนแท้เพลงนี้คือกินใจแท้
เดี๋ยวเออสิเอาลงแฟลชไดรฟ์ไว้นำบ่ประมาท
ครับ
ว่าสิไปรำถวายปู่ย่ามื้ออื่น
รอนางที่วังบาดาลก็
ม่วนม่วนเพลงนี่ม่วนอยู่
อ่า ขอพรปู่ศรีสุทโธเนาะ
แม่นๆ
ก็มีคนไปร้องคักอยู่เดะ
อืม
ที่มีคนไปร้องคักก็มีอ่าเพลงอันนั้นเนาะ เพลงอ่า ฝากใจใส่ทานตะวัน
แม่นๆตัวนี้ละติดเลย
ฝากใจใส่ทานตะวันนะครับตั้งแต่ประมาณเจ็ดปีที่แล้วมั้งครับ
อืม
เจ็ดปีที่แล้ว
อัดอยู่นี่ล่ะเนาะ
เอาเอาสมุดก่อน
อัดอยู่นี่อัดในห้องนี่
เออตามสบาย
นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะเบื้องหลังเบื้องหลังของอ่า ศิลปินผู้ประสบผลสำเร็จความสำเร็จนะครับอยู่แบบบ้านๆบ่ได้มีหยังนะครับไปไสมาไสเอ่อ ทักทาย
บ่เดี๋ยวเราจ้างอั่นเฮ็ดคลิปดอกติ
อืม อ่าไม่ไม่ดื่มไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่เนาะ <laughs> บ่ดื่มเหล้าบ่สูบบุหรี่คือกันนะครับ
บ่ครับบ่บ่ อือ
ผมก็คือ
คือกันครับคือกัน
อ่าทำอะไรไปด้วยใจนะครับบ่แม่นอ่า
เฮ็ดด้วยสติ
อา
เราบ่มี่แนวมอมบ่มีแนวย้อมใจ
อ่า ลางคนนี่ถ้าถ้าบ่ยอมใจหรือว่าถ้าบ่อ่าเพิ่นเอิ้นว่าหาฟีลเอาฟีลซะก่อน ต้องดื่มต้องให้หน้าแดงซะก่อนหลังจากหน้าแดงแล้วก็ลิ้นพัน ลิ้นพันแล้วก็ขาดสติสติก็ทำงานไม่ได้จังซี่นะครับ
แม่นบ่เต้
อันนี้ ทำด้วยสติ <laughs> ครับผมเอา ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับขอบคุณสมจิตที่อ่ามาที่ให้มามาเข้าคลิปวิดีโอนำของปู่กับหลานน้อยนะครับผม
บอกกันมา บอก ครับครับโอกาสหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อครับเด้อ
<laughs> อ่ะ ครับผมบางทีก็จะไปชมเบื้องหลังเนาะสวัสดีครับผม
ครับครับ อืมครับผม